โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.16 กับน้องนะฮะ ข้าวหอมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมเนาะ บอกไปแล้วนะว่าผมจะไม่เล่นแล้วนะ 1.17 พื้นที่มันเยอะกว่า 1.16 เนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อน จะกระโดดทำไมนักหนา
ก็พี่บอกให้กระโดดทุกวัน
ยังไม่ทัน ไม่ต้องกระโดดแล้ว
อะไร
นะครับ ที่ผมบอกว่าไม่สามารถเล่นได้นี่คือไม่ใช่นะครับผมเอาแบตจะหมดอีก ที่ผมว่าน้องผมไม่อาจเล่นได้ผมไปดูวิธีแก้มาแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมไปดูวิธีแก้มาแล้ว แต่วันนี้เราจะไม่ได้เล่นธรรมดาด้วย เราจะห้ามตายนะแต่เราต้องปรับเป็นยากนะฮะ เราห้ามตายไม่แต่นิดเดียวเลย
เดี๋ยวเราขอรีบตัดไม้ก่อนละกัน
หรือว่าตายได้ดี
ไม่เอาตาย ถ้าตายหนูสวยเลยนะ
ตายได้เนาะ แต่เราไม่เอาโหมดใน hardcore ดีไหมหรือว่าเอาดี
ไม่เอาก็พอแล้ว
เราจะเป็นโหมด hardcore เดี๋ยวผมจะให้น้องผมแบบ ตายเกิดใหม่ได้เนาะ ไม่จะดีผมจะให้น้องผมถ้าตายแล้วเกิดใหม่ได้10
เนาะ
ครั้ง เห็นไหม
โอเค
ส่วนผมห้ามตายนะครับผมท่านผู้ชม
ตัดไม้ก่อนนะจ๊ะ
ผมสอนลง mod เหมือนในคอมไปแล้วนะไม่ต้องมาถามนะฮะ ใครอยากให้เล่น 1.10 1.10 17ก็ไม่ต้องขอมานะฮะสมมุติหน้าไม่ต้องขอนะผมบอกไว้เฉยๆโหลดช้าแท้มาสักทีจอ เดี๋ยวเราจะครับ pickaxe มาขุด
เราต้องทำตามถูก นี่มาแล้ว
มันจะมืดแล้วข้าวหอม ว่าผมสร้างเซิร์ฟไว้รอไงแล้วผมได้ลง mod ถือท็อตแล้วสว่างนะแต่น้องผมไม่สามารถลงได้จอถ้าลงปุ๊บจอมันจะขาวเลยนะฮะ ใช่ไหม
อุ้ยหมดแล้วอ่ะสวยแล้ว
ตอนจอหนูจะขาวใช่ไหมข้าวหอม
แต่ว่ามันมืดแล้วนะ
ถ้าหนูลงอ่ะแต่ ของพี่ลงได้ ถ้าจะเป็นตัวพี่สว่าง
ไม่รู้
หนูเห็นตัวพี่สว่างไหม ไม่สว่างใช่ไหมแต่จอพี่สว่างท่านผู้ชมเห็นไหมมันสว่างเห็นไหมท่านผู้ชม สว่างตามผมมาเลยอ่ะโอ้ เรา ครับ สิ่งที่มีชื่อว่า pickaxe มืดแล้วนะครับทุกคน ผมกับน้องผมจะตายหรือเปล่า ถ้าตายคือเราจบเลยนะโอเคไหมครับ
เอาอยากได้เนี่ย
ครับเองสิ
ไป เลย
ขุดก่อน ขุด
ได้แล้วก็
ก่อนนะฮะ เราขุดฐานกันก่อนเลย
อุ้ยอยากได้ทานอ่ะ
เอา pickaxe พี่ไหมล่ะ เอามา
อ๋ออุ้ย creeper
โอ้ย creeper ทุกเดี๋ยวไปเดินหามันนะ พี่อะตายไม่ได้แต่หนูอะตายได้ อย่าตายแล้วกัน
งั้นหนูขอตายนะ
อย่าตาย
เอาแต่พี่บอกให้ตายได้
ไม่หนูอะห้ามตายพี่อะห้ามตายหนูอะตายได้ พี่ห้ามตาย อุ้ยเจอ creeper ว่ะทุกคน ท่านผู้ชมครับถูกใจ creeper สองตัวเลย จะฆ่ามันนะ ตัวให้ตายหมด ขอ ละอาหารก่อน มันมาละเดินหนีดิรออะไรล่ะ เอาขวานพี่ไหมพี่มีขวานอยู่ อันนี้คือผมไม่ได้ลงมอดตัดทีเดียวได้ทั้งต้นเนาะ
แมงมุมอ่ะ
ใช่ไหมข้าวหอม
ใช่ใช่
มันไม่ได้ลงมอดตัดทีเดียวได้ทั้งต้นนะครับผม
ไม่ กระตุกอ่ะ คุณหินโกน
ถ้าจะลงก็ต้องเป็นเซิร์ฟของน้องผมเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ผมสร้างมาแล้วไงผมก็เลยขี้เกียจสร้างอีก เลยผมต้องเป็นคนนะฮะคลิปนี้จบเร็วไม่ใช่พื้นที่เต็มนะ
ไม่เหนียว
แบตหมดนะฮะท่านผู้ชมผมดูแบตปุ๊บเดี๋ยวผมจะปิดคลิปเลยถ้าแบตเหลือน้อยแล้ว
ขอทานหนูด้วย
ตอนนี้ก็ถึงว่าน้อยแล้วนะ ทุกคนเราก็ขุดฐานกันไปก่อนนะ
ทานหนูดีหนูแค่สองอันเอง
ไปเราไปเจออุ้ยเจอซอมบี้ ข้างหลังพี่เจอซอมบี้ เราจะไม่วิ่งมากนะเพราะว่าเป็นโหมด ฮาร์ดคอร์
เครื่องหนูก็กระตุกนะคะ
ลื่นกระตุกบ้าอะไร
เมื่อกี้กันกระตุกกันนี่จะเอง
generate โลกเสร็จแล้วไง เจออ่อยนะฮะ น่าเจอ
creeper สองตัวค่ะ
หนูห้ามตายนะ
ฮะฮะ
หนูตายได้พูดผิด
อีกแล้วพูดอีกแล้ว ทำไม ช่วยด้วย
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเฮ้ยไม่ พี่ชมผมเกือบตายผมเกือบตายว่ะเฮ้ยรอดได้ไงวะ ไออาร์นี่มันเก่งจริงๆว่ะ
ช่ว
เกือบ
ย
ไหน
ช่วยหนูด้วย
ท่านผู้ชมตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่แล้วนะฮะ ใช่ไหมข้าวหอม
ใช่มันไม่ตาย เอ๊ะทำไมมันตามตามหนูมา
เดี๋ยวเราจัดการซอมบี้เพื่อเอาเชือกเกาะนะฮะ
มาแน่จริงก็มาดิ แน่จริงก็มาดิ
ตายผมได้กางเกงครับผม
ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิคะ
หนี หนี
หนีบ่ก็อยู่แล้วหนีแล้ว หนีพอ
ตายครับผม มันล็อกเป้าที่พี่แล้ว
โอ้
ตายครับผม เครื่องอาจจะกระตุกหน่อยนะเพราะเครื่องผมกากนะฮะ
ตี
ไม่ต้องว่ากากหรอกดีอยู่นะ
ดีโอ้
โอ้
เสียตันติง
นี่ เราไม่อยู่แล้วใช่ไหม
พี่ทำอะไรนะ
เดี๋ยว
ตายเลย
เราแอบแถวนี้ก่อน มาหาพี่เข้าไปข้างในนี้เร็วๆมาดูนี่เร็วๆ ข้าวหอมนี่ โอ๊ยปิดก่อน โอเค ดูนะ
มืดอ่ะ
ไปยังเดี๋ยวพี่ทำทอดให้ เครื่องผมจะอาจสว่างเพราะผมลงมอดตัวสว่าง โอเคสว่างแล้ว
พี่ไม่ทันเว้ย ขอนะขอถอ
พี่เผาอ่ะเดี๋ยวพี่ทำอาหารให้
หนูไม่มีอาหารเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ทำให้นะ
เอ๊ะ มันมาอย่างเนี้ย
โอเค
ก็ไม่รอดอาหารก็ไม่มีเนี่ย โอ้ยไม่มีอาหารเลยเนี่ยหนูเต็มตัวเต็มข้าวปลาแซลมอนมา เอาไปตัดไม้อยู่นั่นแหละเดี๋ยวข้าวปลาแซลมอน คือแบบ ต้นไม้มันเยอะ เยอะปะ
เผื่อทุบท็อตอ่ะ Enderman ทุกคน เราได้ยินเสียง Enderman ใช่ไหม ยินไหม
ได้ไงนะ
ที่เดี๋ยวเราจะ ลงถ้ำกันก่อน นะครับผม
พี่อาร์จะทาน
ยังไงขุดดิ พี่
แต่มันแต่ว่าตัววิญญาณมันเข้ามา
มันเข้ามาไม่ได้หรอกพี่จะขุดลงพี่จะ
พี่เผื่อมันอยู่ในนี้ก็ได้
ทุกคน เราขุด
ไม่พี่อาร์มขุด พี่อาร์มขุดถ่าน
ทุกคน
พี่อาร์มขุดถ่าน
ดูแล้ว
ถ่านดิ เอาพี่อาร์มหนูนี่หนูมีถ่านอยู่ เฮ้ย หนูไม่มีอาหารในส่วนเลยแม่หนูไม่เอาแล้วหนูไม่เอาละเรื่องหนูเต็มตัวละ อ๋อเหลือให้ใช่ไหม เพื่อนหนูตายอย่างนี้ใช่ไหม เออดีนะ เอา ไอเนี่ย ขอโทษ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 เออหนูขอโทษ แต่ ขอโทษพี่อาม เอ้ยขอโทษ เออหนูเหลือนิดเดียวเอง
กินดี ตีก็เดี๋ยวคือหนูตายได้เลยนะ
อยากได้
กดสลับกดสลับกัน
เลย
กดสลับกัน
มาแบบไหน
มาสอน
เอา
ทำเป็น โอเค
ทำไม่เป็น
หนูทำเป็นแล้วพี่สอนไปแล้ว
พี่อามตีหนูตายโซ่ หนูทำยังไงล่ะเนี่ย
หนูทำเป็นพี่รู้
ทำยังไงล่ะเนี่ย
หนูทำเป็น
พี่อาม
พี่สอนไปแล้ว
ว่าหนูทำไม่เป็น
โอ๊ยยังไม่เสร็จจะรีบทำไมแล้ว หนูตีอีกรอบเดียวนะ3 2
อ่านะ
ใครหนูกดใครสอนให้หนูกดตรงนั้นพี่สอนกี่รอบแล้วให้กดตรงนี้ ตีแล้วเดี๋ยวหัวร้อนกับหนูเนี่ย ต้องหา เราจะลงถ้ำกัน เราจะมาสร้างถ้ำกันนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะ ลงไปเลย จอผมสว่างมากเลยนะฮะท่านผู้ชม
อืมจานหนูดำปิดเลย นี่มันผ่านไหมอ่ะ
พี่ไม่ปรับ
มืดอ่ะ
พี่ไม่มันสว่าง
แต่หนูมืด
แต่พี่สว่าง
ตอนหนูมืดอ่ะ
ก็บอกแล้วของหนูมันลงมอสนี้ไม่ได้ตัวสว่าง
มืดอ่ะ
สว่างมากเลยอ่ะ
แต่หนูมืด กล้าลงไปได้ไงเนี่ย
สว่างจะตาย
หรอแต่หนูมืด
ตัวสว่างอะครับ เราจะลงหาแร่เลย ถ้าได้ยินเสียงแบบโวยวายกับน้องก็ขออภัยนะน้องผม มันบอกว่ามันเล่นเป็นโง่มากเลย นะฮะ โอเคเนาะ
และหนูเข้าแล้วนะคะ
โอ้มืดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปได้ไงอ่ะมืดขนาดเนี้ย มืดตื้อๆน่ะ ไม่เอาแล้วนี้แล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันมืด
มืดอะไรวะสว่างจะตาย
หนูมืดอ่ะพี่อาม
ตัวดำปีเลยหนู
หนูมืดอ่ะ
พี่ขึ้นละ
ก็มันมืดอ่ะทำไม ยังไงล่ะพี่อามมันก็มันมืดโคตรมืดเลยเนี่ย
เย้ทุกคนเรามันเช้าแล้ว
หรอ
เดี๋ยวจะย้ายของออก
ออกจากที่นี่ใช่ไหม
พี่จะย้ายของ เราจะย้ายของ นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ผีทะเล ดิ
ซอมบี้ทะเล
ผีทะเลตีมันอย่าตีมันดิ เฮ้ยผีทะเลนะ เฮ้ยจะตอบไม่หามันทำไมเล่า คุณมาพี่อา เฮ้ย
โอเค
ถามจริง จะเราจะไปลงน้ำกับมันทำไมวะ
เดี๋ยวเรา ไปฆ่ามัน ตอนกลางคืนมันจะโผล่ออกมา เราจะมาขุดฐานกัน เดี๋ยว EP หน้าน่าจะได้เล่นพูด
ฆ่าไม่เลย ฆ่าวัวดีกว่า
EP หน้าผมจะได้เล่นคนเดียวเนาะ น้องผมมันไม่มา มาวันเว้น
ก็แม่ให้มาคุยละวันนะคะขอโทษด้วยนะคะ
วันเว้นวันนะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว EP ที่3น่าจะได้เจอวัน EP กับ EP ที่6เนาะ น่าจะได้เจอ น่าจะนะครับผม อะไรอ่ะเอาหมู่บ้าน NPC
จริงเหรอ
ใช่ เดินมาดิ วันเราเจอหมู่บ้าน NPC ครับผม เย้ดีใจกันแล้ว
เจ้าไหน
แบตผมจะหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวแบตเหลือประมาณนิดเดียว เดี๋ยวผมจะปิดคลิปละ
ไหนอะ
เดินตามมาดิ เห็นชื่อพี่ไหม
มา
ทางนั้นอ่ะ เออ เดินไปทางนั้นแหละ แล้วก็เลี้ยว เดี๋ยวก็เจอ
เนี่ยนะ
ไม่ใช่ ผิดทาง ใครสอนหนูไปทางนั้น ใครบอกให้หนูไปทางนั้น ให้ไปทางนู้น
อะไร ขึ้นภูเขาไปเหรอ
เออ มันแจ้งเตือนแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม ผมอุตส่าห์เดี๋ยวเหมือนจะเป็น NPC ล้าง ใช่ไหม ใช่ทุกคนเราจะบอกว่า NPC ล้าง สวยแล้ว
ไม่
ไม่ดีตามที่คาดไว้
ทำไม
NPC ล้างอะ ล้างไหมล่ะ
แล้วมันแล้วสวยแหละ
ก็มันจะมี monster เดี๋ยวเราไปหา อุ้ยน้องแมว
เอาแล้วพี่ไม่หาหรอ
หนูก็มาหา หนูอ่ะควรมาหาพี่ พี่ไม่ได้ควรมาไปหาหนู
จริงด้วย
แล้วทุกคนผมมาที่ห้องที่
เพราะมันมีแต่บล็อกหนึ่งมันต้องมีบล็อกหนึ่ง
I ชินโมอาชินมีอาจจะเป็นดาวได้อาจจะ
เพื่อ เราต้องขุดหิน
อาชินโม
ขุดดินเพื่อไปต่อบล็อกไปหาพี่อาร์ม
อาชินมี ฮัลโหล บล็อกอาชีพใช่ไหม
เราต้องต่อบล็อกเพื่อไปขึ้นข้างบนนะ
ให้ต่อบอกมันมีทางเดินด้วย โอ้ทุกคนแผนที่โคตรเยอะเลย
เอามาให้หน่อยดิ
เดี๋ยวเราจะมาดูแผนที่กันนะฮะท่านผู้ชม อาวินมาอะไร นี่มี โอ้ แผ่นเปล่าอีกโอ้ โอ้พระเจ้าทุกคน คือแผนที่ที่ไม่มีอะไรให้เราเลย นะฮะ
พี่เจอแผนที่เหรอ
หนูก็มาหนูไม่มาหาพี่เลย
ก็เราบอก
โอ้ย ปึก ปึกมากๆเลย
ทำไม
ให้เดินมาทางนี้ใครให้ต่อบล็อก นี่ ให้ต่อบล็อก
วัด
เดี๋ยวเราจะอาศัยอยู่ที่นี่กันนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อย หาพวก NPC ที่เป็นพวกซอมบี้ เดี๋ยวอนาคตเราจะอะไรนะ เราจะทำให้มันเป็นมนุษย์นะฮะ ทุกคน อนาคตเดี๋ยวยังไงมันก็น่ามีร้านค้าแน่นอน นะครับผม
ทำไมหนูชอบกดยอดตลอดเลย
ผมเดินใหญ่ผมก็มันใหญ่ ปลูกข้าวแล้วก็ผมจะอยู่ที่นี่ไปสักพักก่อนนะฮะ
ถ้าเกิดเจออะไรก็ เราก็จะช่วยมันนะคะอีก
โอเคทุกคน
ให้กลับกลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิมนะ
ผมว่าทำโอ้เจอว่ะทุกคน
เจอแล้ว
โอ้ย มันพี่ที่เป็น NPC พี่ต้องควรที่จะก็ต้องขังเขา
ไม่น้อยกันอย่างนั้นนะ
เฮ้ยอะไรคนอัดคลิปอยู่
นี่ควรที่ต้องขังเขาเหรอ
เราควรที่จะต้องขังเขา
ไปติดตามช่อง
เอ็นไดแม่ทุย
แอน channel นะฮะ
เด้อ
จริงเหรอ
ใช่ของพี่เจอแต่อย่าไปฆ่าเขา
เขาจะตีแล้วนะ
จะฆ่าเขาทำไมบอกมันอยู่หนูบอกไม่ใช่เหรอว่าจะรักษา เองนะ
ไม่
โอเคทุกคน โอ้เรามีมันฝรั่งด้วย
เฮ้ยพี่อยู่ไหนอะ
อยู่ที่อยู่หมู่บ้านในบีซี
อ๋อ เฮ้ยแล้วอะไรลอยๆอะ
ฮะ
อะไรลอยๆ
ก็เดินมาสิไม่มาหาพี่เลย พี่จะเอาเตียงก่อน
มีเตียงหนึ่งอันเหรอ
ขอเตียงหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว
บ๊ายบา
โห18 นาทีเลยไปแล้ว
ย